สวัสดีครับผม คือเก่าแหละครับผม มื้อนี้เมียบอกว่าอยากกินลาบเป็ดเด้อครับ ก็เลยไปโลตัสได้เป็ดมาหน่อยหนึ่งครับผม มาถึงก็ล้างทำความสะอาดเด้อครับผม พอล้างเสร็จแล้วก็ไปเลาะเอาเนื้อออกจากกระดูกเด้อครับผม เลาะเอาแต่เนื้อครับ สิเอาไปลาบครับพี่น้องเอ้ย เลาะออกให้หมดครับ พอลอกแล้วก็แยกหนังออกจากเนื้อครับ ได้เนื้อมาเฮาก็ไปฟักครับผม สับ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 ให้มุ่นอีหลีพุ้นละ จนว่าแหลกพุ้นละไป แล้วก็เอาหนังมันมาซอยนะครับ ซอยหยิก พอแต่ซอยเสร็จก็ตักออกครับ เอาเครื่องแกงมาทุบๆนะฮะ มีตะไคร้ ข่า ใบบักกูดนะครับ แล้วหัวหอมนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ต่อไปเฮาสิไปดังไฟครับ หลายคนสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ใช้เตาแก๊สครับผม ผมเชื่อลุงตู่นะครับ เพิ่นว่าใช้เตาเศรษฐีแล้วก็สิรวย ผมใช้มา 2 ปีแล้วครับ มีแต่จนลง โอ้ย ตั๋วกูตัวนี้เอ้ย หลังจากนั้นก็เอาเครื่องลงครับ ปิดฝาครับผม พอน้ำเดือดแล้วก็เอาเป็ดใส่ครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ เดือดขึ้นมาเฮาก็ทำการปรุงครับ บัดนี้รสดีลงไป ผงชูรสลงไป น้ำปลาลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็คนๆ ปิดฝาไว้ครับ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีครับผม แล้วก็คนๆ จักหน่อย แล้วก็ปรุงครับ ต่อไปเฮาสิทำการลาบครับ เอาหนังที่เฮาซอยไว้ก็มาเจียว เจียวไปจักคราวหนึ่ง เฮาก็ใส่ใบบักกูดลงไปครับผม แล้วก็พริกแห้งนะครับ เพื่อความหอมเผ็ดซู่ซ่าครับ จากนั้นก็ตักออกครับผม น้ำมันที่เจียวเฮาก็เอาเนื้อเป็ดลงไป คุเลลวนๆๆ จนว่าสุก เฮาก็มาปรุงตามใจชอบครับผม สำหรับสูตรปรุงก็มักไผมักมันนะครับ ผงชูรสนะครับ พริกผง น้ำปลานิดหน่อยครับ สำหรับสูตรผม แล้วก็บีบบักนาว ข้าวคั่วนะครับ คนๆๆๆๆ ครับผม ซิมเบิ่งแล้วแซ่บ เฮาก็เอาต้นหอมผักชีที่ซอยไว้ลงไป แล้วก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่งครับ ก็เตรียมเสิร์ฟแล้วครับ สูตรนี้ผู้ใดอยากไปเฮ็ดกิน ผมบอกเลยว่าครับ ต้องหุงข้าวหลายๆ เด้อครับ แต่ว่าอย่ากินหลายคนครับ มันสิบ่อิ่มกัน จั่งผมเฮ็ดยามใดก็หมดยามนั้นเด้สูตรนี้ เอา คำแรกซิมเบิ่งก่อนนะ เอา โอ้ย ผู้ใดก็ว่าแซ่บแล้วครับ เบิ่งแหน่ ผู้ใดกินก็ว่าแซ่บ สูตรนี้อร่อยบ่ซ้ำ จำสูตรบ่ได้ ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดได้เด้อครับเด้อ แต่ว่ามันบ่มีสูตรตายตัวดอก สูตรไผสูตรมัน มักไผมักมันแหละครับพี่น้องเอ้ย สูตรนี้ผมก็มักอยู่นั่นแหล้ว เป็นสูตรอีสานบ้านเฮาเด้อครับผม สำหรับเดี๋ยวคำนี้เดี๋ยวผมลองซิมเบิ่งเด้อครับเด้อ เป็นคนเฮ็ดเอง ได้ลองเบิ่ง มับ โอ้ เข้าท่าเว้ย อ้ายนี่ เอ้า ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ไปลองเฮ็ดได้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ อยากกินเมนูหยัง อยากเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้ สวัสดีครับ